สวัสดีครับ ผมเอ๋บอนไซนะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการดูแลตะโกหนูอย่างไรให้งามนะครับ เรามาพูดถึงขั้นตอนการเริ่มต้นเลยนะครับ ตะโกหนูนี้นะครับจะเป็นไม้ที่ค่อนข้างจะเลี้ยงยากพอสมควรนะครับ แต่บางคนก็ว่าเลี้ยงง่ายนะครับ เพราะว่าจะเกิดปัญหาเรื่องใบมีใบจุดจุดจุดตามใบนะครับ คือว่ามันจะมีปัญหาเรื่องใบจุดๆนะครับ แล้วก็ทิ้งใบ ทิ้งใบบ่อยนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีการทำอย่างไรให้ตะโกหนูนี้สมบูรณ์แข็งแรงใบเขียวทั้งปีนะครับ วิธีการก็คือนะครับ เราจะไม่ตัดแต่งบ่อยจนเกินไปนะครับเราจะปล่อยให้มีใบฟูเต็มต้นไว้บ้างนะครับ เพื่อจะให้เจริญเติบโตแข็งแรงต่อไปนะครับ เราจะไม่ตัดแต่งบ่อยจนเกินไปนะครับ เราจะปล่อยให้ฟูเต็มต้นเอาไว้เลยนะครับ เพราะว่าไม้จะสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ ถ้าเราแตกออกมาแล้วเรารีบไปตัดแต่งบ่อยนะครับ จะทำให้ไม้โทรมเร็วนะครับ อย่างนี้นะครับที่แตกออกมาเล็กๆตามต้นตะโกหนูนะครับ เราจะต้องปล่อยเอาไว้ก่อนนะครับเพื่อให้มีใบเต็มต้นไว้บ้างนะครับ เพื่อจะให้แข็งแรงสมบูรณ์ต่อไปนะครับ สรุปก็คือเราจะไม่ตัดแต่งบ่อยจนเกินไปนะครับ เราจะปล่อยให้มีใบฟูเต็มต้นเอาไว้บ้างนะครับ แล้วตะโกหนูจะเขียวตลอดทั้งปีนะครับ ไม่ใช่เฉพาะตะโกหนูนะครับ ที่จะทำใช้วิธีนี้นะครับ จะเป็นเกือบทุกสายพันธุ์ไม้นะครับ ที่เราจะต้องปล่อยให้มีช่วงเวลาของการฟูของใบไว้บ้างนะครับ เพื่อจะไม่ให้ไม้โทรมนะครับ ถ้าเราไปรีบตัดแต่งบ่อยเกินไปไม้อาจจะโทรมได้นะครับ ทุกพันไม้นะครับ เพราะตะโกหนูนี้นะครับ จะจะแตกออกมาตามตามลำต้นนี้บ่อยนะครับ เราอย่าเพิ่งไปรีบตัดออกนะครับ เราจะต้องปล่อยไว้ให้ฟูเต็มต้น ดินที่ใช้ปลูกตะโกหนูนะครับ ก็จะเป็นดิน ดินไทยๆของเรานะครับเหมือนเดิมนะครับ ใช้ดินใบก้ามปู แล้วก็มะพร้าวสับแล้วก็หินภูเขาไฟนะครับผสมกันนะครับสามส่วนนะครับ ครับสำคัญอย่างเดียวนะครับอย่าให้น้ำขังนะครับ เราจะ ต้องให้น้ำผ่านได้ได้ดีนะครับเกือบทุกสายพันธุ์ไม้นะครับ เราก็จึงใช้ มะพร้าวสับแล้วก็หินภูเขาไฟผสมเข้าไปหน่อยนึงนะครับ แล้วบางคนก็บอกว่าดินที่ดีในการปลูกตะโกนะครับ จะไม่ว่าจะเป็นตะโกตะโกหนูหรือว่าจะเป็นตะโกนานะครับบางคนก็บอกว่าให้ใช้ดินที่ขูดจากโคนต้นก้ามปูเลยนะครับดินที่อยู่โคนต้นก้ามปูนะครับที่ย่อยสลายแล้วนะครับ ไปขูดออกมาแล้วก็มาผสมกันกับ มะพร้าวสับเล็กน้อยนะครับแล้วก็ปลูกได้เลยนะครับ ดินที่อยู่ตรงโคนต้นใบก้ามต้นก้ามปูนะครับ ที่ย่อยสลายแล้วนะครับ ดินตรงส่วนโคนต้นก้ามปูนะครับเราไปขูดออกมาปลูกตะโกได้เลยนะครับ จะทำให้ตะโกหนูนี้นะครับ สมบูรณ์แล้วก็สวยงามนะครับ จะพามาเดินชมตะโกหนูในสวนนะครับ ต้นนี้ก็จะเป็นตะโกหนูโครงสร้างนะครับที่ผมสร้างเอาไว้นะครับ นี่นะครับ ก็มีอยู่หลายต้น กันนะครับพอจะมีบ้างนะครับ นี่นะครับ โก ภายในสวนนะครับ เอา เอามาให้ชมกันนะครับต้นนี้ก็จะเป็นตะโกนานะครับต้นจะเอี้ยวนะครับ ครับตรงต้นจะเอี้ยวนะครับ โกนานะครับ ต้นนี้ก็จะเป็น ตะโกหนูนะครับตะโกหนูทรงต้นนะครับที่ กำลังสร้างเอาไว้นะครับ ขนาดประมาณขวด ขวดเบียร์นะครับ นี่นะครับ ต้นตะโกหนูต้นนี้มีรากรอบนะครับ ต้นนี้มีรากฐานรอบเลยนะครับต้นนี้ เป็นไม้กำลังสร้างอยู่นะครับ นะครับ เป็นตะโกหนูนะครับ ขนาดประมาณขวดเบียร์นะครับ เอามาให้เพื่อนๆชมนะครับ แล้วต้นนี้ก็จะเป็น พามาดูเพมหน้าสักต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้ก็เป็นเพมหน้าที่กำลังสร้างอยู่นะครับ ขนาดใหญ่กว่าขวดเบียร์หน่อยนึงนะครับ ต้นนี้รากฐานสวยเลยนะครับ รากฐานรอบเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตะโกนะครับ ตะโกก็มีสร้างไว้เล็กๆนะครับ ครับ ตะโกนะครับ พาชมไม้ที่กำลังสร้างอยู่นะครับ ให้พามาดูนี่สักต้นหนึ่งนะครับต้นนี้หมากเล็กหมากน้อยนะครับ ไม้ไซส์เล็กนะครับต้นนี้ ขนาดขวด เอ็ม ร้อยนะครับ พามาชมนะครับ ไม้ไซส์เล็กๆนะครับ